พี่น้องสมาชิก พี ไอ ทุกท่านนะครับ ในช่วงบรรยากาศเช้าๆวันนี้นะครับ ผมจะนำข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ให้กับพี่น้องได้รู้จักนั่นก็คือสถาบันการเงินระดับโลกนะครับ ได้เข้ามาเชื่อมโยงที่ พี ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างธนาคารแรกก็มีธนาคาร World Bank ที่เรารู้จักกันดีเนาะ แล้วก็สถาบันการเงินระหว่างประเทศนั่นก็คือ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ยังมีธนาคาร Bank of International ก็ได้มาเชื่อมแล้ว มีธนาคาร Asian Development Bank นะครับ ก็ได้มาเชื่อมเช่นเดียวกัน แล้วก็มีธนาคาร Inter Development Bank นะครับ ตัวย่อก็คือ ไอ ดี บี แล้วก็ยังมีธนาคารแอฟริกา Development Bank ก็ได้มาเชื่อมแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีธนาคารโลกของสหรัฐ เรียกธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาที่เรารู้จักกันดี เป็นตัวย่อก็ เอฟ อี ดี นะครับ ย้ำ เอฟ อี ดี นะครับ แล้วก็ยังมีธนาคารของสหภาพยุโรปนะครับ European Central Bank นะครับ แล้วก็จะมีธนาคารของอังกฤษก็ได้มาเชื่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ผมได้นำมาซึ่งได้มาเชื่อมโยงอยู่ใน พี ไอ Blockchain นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลในเชิงลึกเลยนะครับ ที่ผมได้เคยพาพี่น้องเข้าไปดูไปชมใน พี ไอ Blockchain เดี๋ยวมาดูคำพูดย่อๆของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาสักหนึ่งนาทีเนาะประมาณนี้ครับ
Good afternoon. My colleagues and I remain squarely focused on achieving our dual mandate goals of maximum employment and stable prices for the benefit of the American people. The economy is strong overall and has made significant progress toward our, our goals over the past two years. The labor market has cooled from its formerly overheated state and remains solid. Inflation has moved much closer to our two percent longer run goal. We're committed to maintaining our economy's strength by supporting maximum employment and returning inflation to our two percent goal. To that end, today, the Federal Open Market Committee decided to take another step in reducing the degree
เป็นข่าวสั้นๆนะครับที่ผมได้นำมาฝากพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลในเชิงลึกนะครับที่อยู่ใน พี ไอ Blockchain เพราะฉะนั้นพี่น้องสมาชิกทุกท่านสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ